ที่น่ารักทุกท่านผมอย่าลืมพบกับเกม State of Decay นะโอ้โห โดนบุกกระหน่ำเลย อือหือ แย่ละ แล้วมันเข้ามาลุยขนาดนี้ โอ้โหงานหนักแน่ๆซอมบี้กรีดเข้ามา เออโดนจัดการไปเรียบร้อย <laughs> เคลียร์เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนกระทืบไป เออ <laughs> โอ้ยดูกรีดลั่นเลย เฮ้ยถุงเก็บไม่ได้วะ โอ้โห เก็บของแป๊บโอ้ยโดนทุบกันกระนาวเลยสองตัว โอ้โห เอาแล้วไงเข้ามาแล้วผมตอนนี้ อือหือ ยังไงไหวไหม อู้จะโดนจับจะโดนจับตัวนึงเอาดิเอาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเราเข้าไปทำไมวะน่ะอือหือ มามา เออโอ้โหหงายหน้าหงายท้องกันเลย เฮ้ย ยิงไม่ได้ว่ะติดกระจก เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บต้องไปจัดการตัวนะทำให้คิด เอาดิ ยังไงยังไงครับ โอ้ยโดนกระทืบ โอ้ยโดนจับอีกอือหือ ยังไงครับอือหืออือหือลงไปโอ้ย เดี๋ยวตายห่า
How about I not get sick and die out here?
<laughs> ยังไงยังไงครับ เอาเพื่อน เพื่อนติดเชื้อแป๊บนึง ใครวะ คนนี้คนนี้ลงออกมาออกมาโอ้โห แล้วทำไงให้ติดเชื้อวะเนี่ย <laughs> โอ้ยชีวิต ทางน่าสงสารเหลือเกิน จู่ๆก็ติดเชื้อ โอ้ยต้องรักษาตัวเองให้ดีนะฮะตอนนี้ อ่ะเรียบร้อย
Still the best.
โอ้ยแต่คนนี้ก็ อาการหนักหน่วงเหลือเกิน จะเข้าไปลุยอะไรได้บ้างวะเนี่ย ซอมบี้ก็พึบพับซะเหลือเกิน ใจเย็นๆใจเย็นๆอย่ามายุ่งกับเรา ตอนนี้ซอมบี้ก็น่าจะเคลียร์แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปโทรอาชีพแต่ไปเอาของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไปเอาของกันดีกว่าผมแต่ตอนนี้คือ รถคันนี้มีน้ำมันไหมไม่มีเนี่ย <laughs> ต้องเติมเหมือนเดิม เปิดคลิปมาทีใดต้องเติมน้ำมันทุกทีนะฮะไม่ต้องสืบ โอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนี้แต่ว่าไปเอาของก่อน มันจะมีสองที่นะผมเพราะว่าผมเปิดไว้สองที่ ตรงนั้นนะสี่ร้อยกว่าเมตรไม่ไกลนะผม ไปลุยพร้อมๆกัน ซอมบี้กรีดอยู่ข้างๆเรา โอ้ยแถวนี้ซอมบี้เยอะนะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันกระตุกกระตุกอือหือ ไม่ต้องสืบสืบเพราะผม มันกระตุกอะไรไม่รู้นะ ผมว่าผมต้องออกเกมก่อนนะแป๊บนึงนะผม รู้สึกว่า frame rate มันกระตุกเหลือเกิน อาจจะ bug อะไรสักอย่างหนึ่งนะจะพูดนะผม เฮ้ยไม่ได้ดิถ้าผมออกเลย quest เซิร์ฟเวอร์ active ก็หายดิเออว่ะ ยังไม่ได้ผมยังไม่ออกแล้วกันทั้งมันแล้วกันกระตุกอย่างเงี้ยแหละ เล่นไปกระตุกกระตุกแบบนี้แหละ นี่ไงนี่ไง เรียบร้อย เฮ้ยกระสุนปืน พึบพับ พึบพับ แล้วก็ไปเอาตรงนี้อีกนะผมอีกที่หนึ่ง จำๆเลย หกร้อยกว่าเมตร ยังไกล โอ้ไม่ไกลนี่หว่าแค่นี้เองใกล้ๆนะผมใกล้ถึงแล้วนิดเดียว พาตรงนี้ไปก็ถึงแล้วผม ตรงนี้เนาะเดี๋ยวทางนี้ไปก็น่าจะถึง
Nothing here. Surprise.
โอ้อยู่ตรงนี้เอง รีบลงเลย รีบลงแล้วก็รีบเก็บ อุ้ยตัน
Not gonna fit.
ของเต็ม เก็บไป โอเคแน่นปึก โอ้โหจะพอเก็บไหมวะเนี่ย
If only I had room for it.
ไม่พอเก็บอีก รีโหลดกระสุน โอ้โหกระสุนยังเหลือ ของขาด
No place to put that.
เสียดาย เสียดายของอ่ะแต่ไม่เป็นไรทั้งมันแล้วกัน ไปเดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า เอารถไปจอดบ้านครับผม แต่รู้สึกว่าจะมีเปโลตามเรามาเลย นั่นแน่นั่นแน่ นั่นแน่วิ่งหลบวิ่งหลบรู้รู้รู้เพื่อนจัดการทีจัดการทีเพื่อน ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยมาละ นี่ไง เรียบร้อยหัวแตก <laughs> โอเคเก็บให้หมด ของพันนี้ แน่นปัก เต็มรถไปหมดเลย ที่รถเราก็มี อือหือ นี่คันนี้ ท้ายรถนี่คือแบบเน้นไปที่ของนะ เดี๋ยวเราไปทำ quest นี้ดีกว่า Travel Activate นะฮะ ไปดูครับว่าจะมีอะไรต้องเตรียมของนะ ผมว่าเราต้องคราฟระเบิดไฟตั้งนิดนึงนะ อืม งั้น เรียนรู้เจ้าสิ่งนี้ก่อนแล้วก็ทำอาหาร แล้วก็ระเบิดไฟ นี่จัดมา ปึ๊บ เอาไปลุยเลย Let's go อยู่ข้างบ้านเราเองนะผมเซิร์ฟเวอร์ active นะไม่ไกล อยู่แค่นี้เอง แต่ว่ามันมีซอมบี้แดงไงเราต้องระมัดระวังสักนิดนึง เดี๋ยวผมจะจอดรถไว้แถวๆนี้
The zombies are coming. However will we survive?
หมอบไป โอเคหมอบไป <laughs> อือหือมาเนี่ย นี่อ่ะ หมอบก่อนหมอบก่อน อันตราย นู่นนะด้านหน้า โอ้ยซอมบี้พึบ เอาละเราเข้าไปจุดที่ใกล้ที่สุดแล้ว ผมว่า อุ้ย มีการอ้วกด้วยแล้วติดบั๊ก ตายผมผมว่าด้านในตายวะ โอ้โห ซอมบี้อ้วกกระจุย ผมว่าตายวะ เผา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 หน้าประตูไปก่อน มันกระตุกครับผมต้องขออภัยจริงนะ ผมทำอะไรไม่ได้จริงๆโอเคเผาอีกด้านใน เผาให้เกลี้ยงเผาให้เกลี้ยง เออ เออ โอเค เคลียร์ละใช่ไหม เออ <laughs> ต้องใจเย็นๆนิดนึง เรียบร้อยนะตอนนี้
I'm done.
อืม
Good to hear that.
ให้นำพาเราไปไหน
I'm right behind you.
เก็บมาเนี่ย เออหมอบแป๊บ เอาเฮ้ยเปิดดิเพื่อน อื ม
You got it.
มีอะไรขายบ้างเนี่ย เราต้องไปตรงนู้นนะ ไป เคลียร์ให้นิดนึง
Hello?
ค่อยๆย่องไป
Zombies incoming.
จัดการเลยเพื่อน
Zombies coming in from all over.
มาเนี่ยอืออือหือ ตามมาเพื่อนโอ้โหเนี่ยเอาซอมบี้มาพึบเลย ไหวไหมเนี่ย ถอดมาร์กออกแป๊บนึง อ๋อเนี่ยข้างบ้านเราเลย โอเคจัดการให้ก็ได้ ยอมเปลืองกระสุน ขึ้นรถมา เดี๋ยวเข้า ขึ้นมาให้หมด เอาละ ไปตรงนู้นผมใกล้ๆไม่ไกล เหมือนเป็นบริเวณใกล้ๆบ้านเรานะ อ๋อ ตรงนี้นี่เอง
It's an infestation. Think we can fumigate?
โอ้ย แย่แล้วเปโล
Must go faster! Must go faster!
คือรถ
Do you mind slowing down a bit?
โอ้โหต้องเผาก่อนวะ เผาก่อน โอเค เปโลอยู่ไหนวะ อยู่นู่นอยู่นู่น จัดการกันแป๊บนึง
Got the zombies around?
โอเค
Place doesn't look so bad.
โอเคเรียบร้อย
Let's make this mag count, kiddos.
อือหือ บูเดอร์ โอเค
Bloater cloud.
เอาไงดี อืม โอ เค
I'm down. This is for you.
เรียบร้อยใช่ ไหม
Let's not make a whole deal out of it, okay?
ไปเคลียร์หลังต่อไปนะ ได้ยามาด้วย ไปหลังต่อไปผมตรงนู้นนะ ความจริงมันให้เราหยุด quest ไว้ก็ได้นะ แต่ว่าเราเลือกที่จะทำต่อเองนะผม เออ จะได้มีอะไรทำสักนิดนึง
Total infestation spotted. Stuffed to the gills.
ตรงนี้นะ อีกหลังหนึ่ง ผมขอขึ้นบนหลังคาแป๊บ โอเค หมอบแป๊บ
Feral incoming!
ไปโลคัมมิ่งอีก แต่ว่า เปิดประตู เผาไป อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
Aim for the head.
อึ๊บอึ๊บปืนจะพังอีก อือหือ เหลือสามตัวนะ อือ หืออือหือ
You're not too bad at that.
ยังเหลือหนึ่ง ตัว
Could you hold up for a second?
หนึ่งตัวด้านในครับผม ไป จะเคาะประตูนะฝั่งนู้น
Uh, nope. We still got company.
น่าน่าจะอยู่ด้านนอกซะมากกว่านะ อืมเคาะไม่พักเลย ล้มไป นี่ไง
Just had some curtains and it's practically livable again.
เคลียร์ ต้องคุยใครวะ คุยคนนี้ใช่ไหม เอาไงดี ไปต่อไหม
That's just what I was thinking.
อีกสักหลังหนึ่ง ตรงนี้นะผม
I want you to have this.
รอบๆ เอาให้เคลียร์ให้หมด ทุกพื้นที่ อย่าให้เหลือ มา ขึ้นรถ ตามมาเพื่อน อือหื
Somebody just hitched a ride.
อ เกาะกันเร็ว อุ้ย โอ้โห ยิงเต็มเต็มเสา
Maybe I take a little break before I get sick and die.
<laughs> ไกลๆผมด้านหน้าเรา เรามีระเบิดอยู่สองลูกนะ ยังดับ น่าจะพอได้อยู่
That infestation is not my kind of house party.
จอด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  ผมจะยืนอยู่บนนี้นะ ไม่ไปไหนเด็ดขาด แล้วก็ สองตัวจะยังจัดการได้อยู่ อืม อืม ซอมบี้คีดตัวเดียวนะ อืม เหลือแค่ซอมบี้คีดตัวเดียวด้านใน ไหวอยู่แล้วล่ะ แต่มันอยู่ไหนเท่านั้นแหละ
Uh, nope. We still got company.
เฮ้ยหูเกือบเกือบ
Had some curtains and it's practically livable again.
อือหือ เกือบโดน ลั่น
This is for you.
โอเค
Let's not make a whole deal out of it, okay?
ขอบคุณ ได้กระสุนปืนมาด้วย
Stay alive, all right?
เยี่ยมเลย งั้นไปแล้วเพื่อน โชคดีเว้ยเฮ้ย โอ้โห แล้วซอมบี้จะตีบ้านเดี๋ยวผม โอเค เดี๋ยวยัดของก่อน
Supplies delivered.
เก็บไป ซอมบี้จะตีบ้านเนี่ย นี่ quest นี่ผมหลักฐาน <laughs> อีก สามนาที
Come on, people, let's fight!
มาแล้วซอมบี้บุก
We have a choice?
ซอมบี้จะบุกบ้านเราแล้ว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทะลุมาได้ยังไงเนี่ย
So this is what
เดี๋ยวได้เก็บของเนี่ย อีกสิบสามวินะผม งานกำลังงอก โอ้โห
Well, this is great, but we'll need water eventually.
เสียงอะไร วะจังกะนัดเหรอ มาแน่ๆเลยโอ้ยเปโล อุ้ยอุ้ยอุ้ยหือหือหื มาดิมาดิ
What? Did we scare him off or something?
เพื่อนเรามันโหด บอกแค่นี้ ไม่มีทาง ซอมบี้ใกล้ๆมันเหลือน้อยแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวขอจัดการพวกซอมบี้ก่อนแล้วกัน
Kill it. For real.
เหลือห้าสิบวิแล้วตอนนี้ เหลือนิดเดียวนะผมก็คงจะ หลบไป นี่ไงเอา ไม่ได้ทันโชว์สเต็ปเท่เลย มาเนี่ยอืม อีกสามสิบสี่วิ รู้เรื่อง ว่าไงเพื่อน มาเนี่ย อืม เรียบร้อย ไหนๆแล้วก็ซ่อมรถสักนิดนึงแล้วกัน โอเคซ่อมสักสองกล่อง แล้วก็เบิกน้ำมันมาด้วย มาเลยเอากล่องซ่อมมาซ่อมรถสักนิดนึง <laughs> อีกแปดวินะผมนั่นแน่ ซอมบี้ชุดเกราะกำลังจะมา เพื่อนจัดการดิไม่มีใครอยู่ ที่ข้างๆเรานี่หว่า
Let's burn these motherfuckers down!
เรียบร้อย ที่เหลือก็แค่เคลียร์ซอมบี้นะ เออ ชิวๆ ตอนนี้เราจัดการบ้าน โอ้ไปที่หกหลังแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราสุ่มอีกสักที่หนึ่งแล้วกัน
Folks, we really gotta get cracking on these plague hearts.
อืม รอเคลียร์พวกซอมบี้ข้างๆบ้านให้หมด
Roger that. Red Talon will handle your request.
นะข้างหน้าตัวหนึ่งก็น่าจะหมดละ โอเคเรียบร้อยนะ
Keep the celebration short. We got last mag in.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์บ้านแดงกันนะผมผมก็ได้เอาของที่ผม น่าจะพอใช้ได้นะมา เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตรงนี้นะ บ้านแดง ห้าร้อยเมตรไม่ไกลนะผมถือว่าโชคดีนะที่หลังนี้ไม่ไกลจากบ้านของเรา เออ ด้านหน้านี้เองครับผม มา เข้าไป
God, I am so sick of plague zombies.
จะขอส่องก่อน ไหนวะ ต้องส่อง โอเค จัดการบ้านแดงตรงนี้ นี่ตรงนี้ อันดับแรกนะ
How'd I get this job again?
เปิดกระจกตรงนี้ก่อนเลย โอเคเรียบร้อยนะผม ทีนี้ก็เป็นหน้าที่เรา นี่ไง ที่ต้องปีนขึ้นไปบนนี้ แล้วก็ ใช้ระเบิด เพียงไปอุ้ย ยิงดูเดี๋ยว อ่ะ เพียงไป แล้วก็ระเบิด
That sure left a mark.
โอ้โห แรงอยู่แรงอยู่ ผมลืม ผมผมออกไปฉี่ ผมลืม
Really hurts.
ผมลืมครับเพื่อนๆ จบเลย ผมลืมครับ ไอ้ที่ลืมนี่คือลืมอะไรรู้ปะ ลืม stop และผลที่ตามมาคือตัวละครผมตาย โอ้โห ความสะเพร่านี้มันคืออะไรกันนี่ แล้วผมก็ต้อง ถามว่าเสียดายไหมผมผมก็เสียดายนะ แต่ไม่น่าเลยครับเพื่อนๆครับ โอเค ไม่เป็นไร อะไรที่ผ่านไปแล้วก็ช่าง มัน
Gotta watch the noise.
เดี๋ยวผมจะเดินไปนะ ใกล้ถึงแล้วผมสิ่งที่ผมพลาดผมลืมไงผมนึกว่าผม stop เกมไปแล้วไง ผม stop คลิปไว้นะผมไอ้ stop วิดีโอไว้แต่ว่าไม่ได้กดหยุดเกมนะฮะ เลยโดนซอมบี้กระทืบตายทั้งเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะโอ้โห ถือว่าเป็นการผิดพลาดครั้งแรกของผมเลย
That plague heart can't be far away.
นะ
I think I smell it.
ที่ผมผิดพลาดแบบอย่างเงี้ย แล้วผมตัวผม
Before the outbreak, our battles were with each other.
อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ
People fighting other people.
งงเลย
But now?
ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากๆผมต้องระวังให้ดี
Now we're united by a common cause.
เนี่ยเรื่องนี้
We are better than our enemy.
โอเคลงไป
We are stronger. We are smarter.
แล้วตัวละครผมตัวนึงอยู่ไหนวะ เนี่ย
And we have each other.
อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ
That worked great!
โอเคระเบิดทิ้งให้หมด โอเค แล้วก็ระเบิดไฟนะผม
Never do get used to the smell.
ที่เหลือ เผาไป คลิปนี้ โอ้ยหลบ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  ตัวละครที่ตายผมไม่รู้ว่าอยู่ไหน จริงๆโอ้โหซอมบี้พึบเลยเฮ้ย แน่นแน่น ปึกเลย
Keep this up.
นั่นไงนั่นไง เอาเฮ้ยผมเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
Yeah, that's not gonna work.
โอเค เผาไป อุ้ยเอาเฮ้ยทางตัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกออกออกจากตรงนี้ <laughs> อ๋อเนี่ยผมเจอละ กลายเป็นศพอยู่ตรงนี้นี่เอง คลิป แล้วก็ชูตติ้ง เอาให้เกลี้ยง อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือซอมบี้ เอาละทีนี้ก็ จัดการ ระเบิดพื้นที่
One plague won't give us any more trouble.
เรียบร้อยผมข้างหลังอุ้ยโดนเลย อืม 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 ยังไงยังไงครับล้างแค้นให้เพื่อน <laughs> นี่ไง เคลียร์ แค่นี้ก็น่าจะเคลียร์ละ เก็บนี่ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาวุธยา ก็ไปอย่ามายุ่ง เนี่ย มาเนี่ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนโอ้โห เก็บของครับ ของเดิม
I'll make sure this gets to a good place.
ทิ้งไปเลยอันนี้
Nowhere for that to go.
เสียดายอ่ะ ไม่น่าตายเลย <laughs> งั้นเก็บไปทางมันแล้วกัน
Okay, move it along.
ไหน
Let's see here.
อยู่นี่ เอ้า ทิ้งไปเอานี่มา ระเบิด กระเป๋ายา
If only I had room for it.
อ๋ออย่าทิ้งทิ้งกระเป๋าไปแล้วกันเอานี่มา แล้วก็ทิ้ง มีดไปเอานี่มา
Found a potential outpost, but it's in the middle of a plague zone.
โอเค ผมว่าอย่าคลิปนี้ผมขอตัว
Be worth the risk?
ลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวนะ บ้านเราอยู่ทางไหนวะเนี่ยอ๋อบนนี้บนนี้ อยู่บนนี้นะ แล้วเจอกันครับ